ขนาดไซส์หมายถึงโครงสร้างมันเปลี่ยนไปขากับแขนดูเล็กลงกว่าจากที่เคยเป็นรู้สึกมั่นใจมากขึ้นและใส่เสื้อผ้าก็ดีขึ้น เสื้อผ้าจากที่มันรั้งแขนแล้วก็รั้งขามันก็รู้สึกใส่แล้วก็ไม่อึดอัดสบายขึ้นเดินก็โอเคจากขาเบียดก็ขาก็ไม่เบียด <laughs> มันก็รู้สึกโอเคใช้ชีวิตก็สบายขึ้นเยอะค่ะ ก็ดูโดยรวมความสะอาดของคลินิกแล้วก็การบริการที่สำคัญคือหมอ consult ที่คุยกับเราเรารู้สึกคุยแล้วรู้สึกถูกชะตาแล้วก็รู้สึกเชื่อใจในหมอก็รู้สึกว่าเลือกไม่ผิดมีการเปลี่ยนแปลงที่พอใจค่ะเพราะว่าไปปรึกษามาหลายที่แล้วแล้วก็รู้สึกว่าที่อื่นที่ราคาถูกกว่านี้แถมโปรโมชั่นอะไรมากมายเลยแต่สุดท้ายแล้วก็คุณภาพมาก่อนเสมอ รอบแรกดูดแขนแล้วก็ดูดขาแล้วมันจะมีรอบสองต่อมาดูดหน้าท้องแล้วก็รอบเอวแล้วก็น่อง คุณสามารถไว้ใจ The Young Clinic ให้ดูแลการดูดไขมันของคุณได้ทั้งตัวเลยค่ะ